นี่เป็นครั้งแรกที่อัคคีขี่ม้าปีศาจแปลงร่าง ทุกส่วนของร่างกายถูกเผาไหม้ด้วยเปลวไฟแห่งความแค้น ทุกย่างก้าวทิ้งร่องรอยเปลวไฟไว้บนพื้นดิน จนกระทั่งเปลวไฟสุดท้ายกลืนกินชายผู้นั้น ท่ามกลางเสียงกรีดร้องอันเจ็บปวด ในที่สุดชายผู้นั้นก็แปลงร่างเป็นอัคคีขี่ม้าปีศาจเป็นครั้งแรกสำเร็จ หลังจากนั้นเขาค้นพบตรา ประทับ กลับไปที่ป่าเถิด กำลังจะไป เมืองกลับถูกอะไรบางอย่างจับเอาไว้ เมื่อก้มลงดูจึงรู้ว่าเป็นปีศาจน้ำที่ซุ่มอยู่มานานแล้ว ก่อนที่เขาจะได้ทันตั้งตัวรถไฟก็แล่นออกมา อัศวินปีศาจถูกบดขยี้แบนราบเหมือนขนมปัง ที่ออกมาจากรถไฟคันนั้นคือปีศาจดิน พวกมันไม่นึกเลยว่าอัศวินปีศาจจะยังมีชีวิตอยู่ เมื่อปีศาจดินถูกศัตรูโจมตีจนล้มลง เห็นปีศาจดินขอความเมตตาไม่หยุด อัศวินปีศาจจึงเหวี่ยงโซ่สีแดงเพลิงออกไป เปลวไฟแห่งความแค้นเผาไหม้อย่างไม่หยุดยั้ง ปีศาจดินค่อยๆ กลายเป็นหินแล้วแตกสลายไป หลังจากนั้นเลือดของมันก็กระเด็น มอเตอร์ไซค์คันหนึ่งก็แล่นมาจากไหนไม่รู้ อัศวินปีศาจวางมือลงบนรถ จักรยานยนต์ก็เปลี่ยนรูปร่างอย่างรวดเร็ว เปลวไฟลุกไหม้ล้อมรอบตัวรถ จักรยานยนต์ปีศาจสุดยอดคันหนึ่ง ชื่อของเขาคือจอห์นนี่เบลเซอร์ นักแข่งรถระดับ VIP Pro ชื่อดัง ในวัย 17 ปีเขามีผลงานที่น่าภาคภูมิใจอย่างยิ่ง พ่อกับลูกทำตามความฝันร่วมกัน แต่โชคชะตาก็เล่นตลกกับมนุษย์เสมอ พ่อได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นมะเร็งปอดระยะสุดท้ายทำให้เขารู้สึกทุกข์ทรมานอย่างมาก เขารู้สึกสิ้นหวังไม่รู้จะทำอย่างไร ชายชราคนหนึ่งที่มีผมขาวลึกลับปรากฏตัวต่อหน้าเขา เสนอข้อตกลง แค่เขาลงนามในสัญญาขายวิญญาณกับชายคนนั้น อาการป่วยของพ่อเขา หยดเลือดหนึ่งหยดตกลงมา นั่นคือวิธีที่สัญญามีผลบังคับ ในวันที่ตื่นขึ้นมา เห็นพ่อที่อ่อนแอมาหลายวันกลับมาเป็นปกติ สิ่งนี้ทำให้เขามีความสุขมาก แต่ในขณะที่พ่อของเขากำลังแสดงมอเตอร์ไซค์เกิดอุบัติเหตุที่ไม่คาดคิด เห็นพ่อที่กำลังจะสิ้นใจ จานนี่ไม่สามารถยอมรับความจริงที่อยู่ตรงหน้าได้ ผมเอารถไปข้างนอก เพื่อปลดปล่อยความรู้สึกเจ็บปวดและหมดหนทางนี้ จู่ๆคุณลุงเมื่อวานก็มาอยู่ที่นี่ทำให้ผมตกใจแล้วเสียการควบคุมรถ จนรถล้มกลิ้งไปบนพื้น คุณลุงบอกกับผมว่า ถึงเขาจะทำตามข้อตกลง แต่มันเป็นความจริงว่าถ้าไม่ตายแบบนี้ก็ต้องตายแบบอื่น เพื่ออนาคตเมื่อถึงเวลาที่เขาต้องการ จานนี่ก็จะไม่ติดพันเรื่องครอบครัวความรักหรือสิ่งอื่นใด ถ้ายังมีอะไรมาขัดขวางเขาจะจัดการให้เรียบร้อย พูดจบก็หายไป จานนี่รู้ว่าตัวเองถูกเขาหลอกตอนนี้ทำได้แค่ยอมรับจะทำอย่างไรได้ มองคนที่ตัวเองรักอยู่ตรงหน้า ตัดสินใจเลิกราเพื่อปกป้องเธอ นับจากนั้น จานนี่เหมือนบ้าคลั่งไปแล้ว เริ่มท้าทายขีดจำกัดตัวเองอย่างต่อเนื่อง เพราะเขาพบว่าถึงแม้เขาจะล้มหัวแตก เขาก็ไม่เป็นอะไร นั่นคือเหตุผลว่าทำไมเขาถึงกล้าเสี่ยงขนาดนั้น และตั้งแต่นั้นมาจำนวนแฟนคลับก็เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ เปลี่ยนฉาก ฟ้าฝนกำลังตกหนักฟ้าร้องครืนครืนฟ้าแลบ จากความมืดมิดมีเงาคนหรือผีออกมา เขาคือคนที่มาจากนรก พ่อของเขาได้ส่งไฟแห่งความแค้นให้กับคนหนึ่ง มนุษย์ ดังนั้นลูกชายคนนี้จึงไม่พอใจอย่างมาก และจากนั้นผู้ช่วยที่เป็นปีศาจจึงตัดสินใจ ใช้พลังของตนในการเผชิญหน้ากับเขา นั่นคือเหตุผลที่เขาออกไปตามหามิตรสหายเก่า เรียกปีศาจน้ำกับปีศาจดินขึ้นมา ร่วมมือกันต่อสู้กับปีศาจอัศวิน เฮ้ มีเด็กกลุ่มหนึ่งกำลังรังแกผู้หญิงคนหนึ่ง เขาเดินไปข้างหน้าพวกมันและบอกผู้หญิงให้รีบไป ส่วนเขาจะอยู่จัดการกับพวกเด็กเหล่านี้ที่เพิ่งเริ่มโต เด็กคนหนึ่งที่ไม่รู้จักที่ต่ำที่สูง ยังเอามีดแทงเขา แน่นอนว่ามีดนั้นก็ถูกเปลวไฟแห่งความเกลียดชังเผาไหม้ ดูพวกเด็กเหลือขอพวกนี้สิ เรื่องเลวร้ายที่พวกมันก่อขึ้น ฉันเห็นหมดทุกอย่างแล้ว พวกแกจะต้องได้รับการลงโทษจากนรก ความเจ็บปวดของเหยื่อจะเผาผลาญวิญญาณของพวกแก สองดวงตาเปลี่ยนเป็นเถ้าธุลี วิญญาณของพวกมันถูกผนึกไว้ในนรก จากนั้นเขาก็ขับมอเตอร์ไซค์ไปหาเป้าหมายต่อไป ไปที่ไหนเปลวไฟแห่งความเกลียดชังก็ลุกไหม้ที่นั่น พระอาทิตย์ขึ้น เปลวไฟแห่งนรกก็เริ่มมอดดับ ในวันถัดมาผู้จัดการเขตติดตามรอยเท้าบนพื้นดิน พบหมายเลขทะเบียนรถ แน่นอนว่าคือของ คืนวันนั้นพวกเขามาที่นี่เพื่อลากตัวผู้ต้องสงสัยไป ที่นี่มีทั้งนักสืบและตำรวจ ไม่หยุดซักถามให้เขายอมรับผิด เห็นไหมพอไม่สามารถบังคับให้เขาพูดได้ พวกเขาก็แค่จับเขาขังไว้ให้เรียบร้อย พอเพิ่งมาถึงร่างกายก็เริ่มตอบสนองทันที เพราะพวกคนที่นี่ช่างโหดร้าย และมีความผิดมากมาย วิญญาณของจองนีเริ่มควบคุมไม่ได้ ดังนั้นพวกเขาก็เลยจับเขาขังในห้องขังรวม ให้พวกคนเหล่านั้นจัดการกับเขา ทุกอย่างพร้อมแล้ว มีชายหนุ่มคนหนึ่งพยายามเกลี้ยกล่อม แต่ก็ถูกพวกมันผลักไสไปข้างๆ ขณะที่พวกมันพุ่งเข้าโจมตีจองนี ต่อมา เขาได้ระเบิดเปลวไฟแห่งความแค้นเผาผลาญความทรงจำของเราทั้งสอง มันลุกโชนขึ้นมาภายในตัวเขา แม้แต่น้ำที่พุ่งลงมา ก็ดับมันไม่ลง แล้วเขาก็เริ่มตัดสินคนทีละคน เห็นเสื้อคลุมตัวนี้ก็สวยดี ใส่ชั่วคราวไปก่อน แบบนี้ หลังจากยืนยันว่าเด็กหนุ่มคนนี้บริสุทธิ์ เขาหันไปทางกรงเหล็ก พลิกมือเบาๆ เสาบนแข็งแรงแข็งแรงพวกนั้นก็ละลายไปทันที เขาก็เดินออกมาอย่างภาคภูมิ รถไฟของเขารออยู่ที่นี่มานานแล้ว ในขณะนี้พนักงานคนหนึ่งวิ่งออกมา ตีตรงที่ปากของเขาด้วยท่อนไม้ ทันทีทันใด ปาก แต่แทนที่จะตีเขาเขากลับประกาศว่าคนนี้บริสุทธิ์ หันหลังให้และขับรถออกไป ภายใต้การไล่ล่าของตำรวจจำเป็นต้องหยุดบนสะพานใหญ่ เห็นว่าถูกล้อมรอบจากทุกทิศทางแล้ว พูดแบบนี้ก็จะถลายลงไป พุ่งลงสู่แม่น้ำโดยไม่ลังเล ทุกคนมองด้วยความสงสัย ลงไปที่ผิวน้ำ ไม่นานเขาก็โผล่ขึ้นมา เปลี่ยนตัวเอง ท่านผู้นั้นสะบัดเลือดออก ม้ามืดตัวหนึ่งพุ่งออกมาจากไหนไม่รู้ ท่านบอกว่านี่เป็นครั้งสุดท้ายที่จอห์นนี่ต้องแปลงร่าง แล้วสวมหมวกคาวบอยกลายเป็นปีศาจในตำนาน จอห์นนี่ก็แปลงร่าง ออกเดินทางกันเถอะ ทั้งสองคนก็ขี่ม้าไปในทะเลทรายมืดมิดเช่นนั้น ฉันเชื่อว่าทุกคนที่ดูหนังคงจะเหมือนกับฉัน ฉากนี้ทำให้หัวใจร้อนแรงเต้นไม่หยุด จากนั้นเขาก็โยนอะไรบางอย่างให้เขา ขับม้าสึกหายไป เพราะหากเขาต้องการช่วยแฟนสาวเขาก็สะดวกที่จะพากลับลูกชายทรยศคนนั้น จอห์นนี่ต้องพึ่งพาความสามารถของตัวเอง เปลี่ยนฉาก แฟนเก่าของเขาซูซานถูกคนนี้จับตัวไป เมื่อเห็นวิญญาณช่างเทคนิคเข้ามาใกล้ มันจึงใช้ภูตน้ำขัดขวางไว้ก่อน หลังจากมาถึงเขตแดนของพ่อมด ที่นี่ภูตน้ำดักรออยู่แล้ว จอห์นนี่ถูกดึงลงน้ำอย่างรวดเร็ว มันคิดว่าการต่อสู้จะจบลงเร็วๆนี้ นักล่าระดับสูงรอจนเหยื่อประมาท จึงลงมือสังหาร เปลวไฟแห่งนรกลุกโชนเผาร่างของเขาโดยตรง หลังจากกำจัดปีศาจน้ำ จอห์นนี่ได้เผชิญหน้ากับพ่อมดที่นี่ หลังจากที่จอห์นนี่ตกลงแลกตัวประกันเพื่อขอหนังสือสัญญา พ่อมดยังผลักซูซานออกไป แต่เมื่อเขาจับได้หนังสือสัญญา จอห์นนี่เริ่มเปลี่ยนร่างทำให้เขาตอบสนองไม่ทัน แต่พลังของเขาก็ไม่ธรรมดา แม้เปลวไฟแห่งความแค้นก็ทำอะไรเขาไม่ได้ เห็นสัญญาอยู่ฝั่งนี้ จอห์นนี่จึงไม่หยุดโยนไฟใส่เขา แต่คนผู้นั้นก็ยังไม่ยอมแพ้ เพราะรู้ว่าเปลวไฟนี้ทำอะไรเขาไม่ได้ เพียงรอจนพระอาทิตย์ขึ้น อัศวินปีศาจก็จะหมดพลังไป จอห์นนี่ยังคงต้องการที่จะโจมตีต่อไป แต่หลังจากนั้นก็ถูกเขาขว้างทิ้งไปข้างหนึ่ง ไฟแห่งความแค้นค่อยๆจางหายไป พ่อมดเมื่อได้สัญญาก็พึมพำเวทมนต์ปล่อยวิญญาณที่ถูกผนึกทั้งหมดออกมา ทั้งหมดนั้นทำให้พวกมันเข้าไปสู่ร่างของเขา ตอนนี้พ่อมดได้เปลี่ยนแปลงไปอย่างสิ้นเชิง เขาครอบครองพลังปีศาจจากวิญญาณเหล่านั้น แม่มดเดินเข้ามาหาจอห์นนี่ เสียใจที่ตอนนี้เขาสูญเสียไฟแห่งความแค้นไปหมดแล้ว จึงไม่ต่างจากคนธรรมดา ถูกจับหัวจนสับสนไปหมด ในขณะนั้นแฟนสาวของเขาซูเซนก็เข้ามาปกป้องเขา ใช้ปืนยิงไม่หยุดใส่เขา แต่เขาฟื้นคืนกลับมาอย่างรวดเร็วด้วยพลังจากวิญญาณมารไม่รู้จะทำอะไรอีก ซูเซนขว้างปืนไปที่จอห์นนี่ จอห์นนี่ผู้ฉลาดชูมือเข้าไปในความมืด เปลวเพลิงแห่งความแค้นลุกโชนขึ้นอีกครั้ง ต่อไป คิดว่าจะจัดการ มันถูกยิงจนแหลกเหลว แล้วก็รวมร่างวิญญาณเข้าด้วยกันอีกครั้ง กลับคืนสู่รูปร่างเดิม จอห์นนี่เห็นดังนั้นจึงเข้าไปในความมืดแล้วแปลงร่างเป็นอัศวินปีศาจอีกครั้ง ต้องจับมันให้ได้ เพราะตอนนี้มันมีวิญญาณชั่วร้ายมากมายอยู่ในตัว จอห์นนี่ตัดสินใจใช้ดวงตาแห่งการพิพากษาของเขาเผาผลาญพวกมันในนรก ม่านตาของเขากลายเป็นเถ้าถ่านอย่างรวดเร็ว สุดท้ายเขาก็ชนะ สุดท้ายแล้ว ชายชราที่บังคับให้เขาเซ็นสัญญาก็ปรากฏตัวขึ้นอีกครั้ง เขาจะเอาไฟนรกจากจอห์นนี่ไป แต่เขาก็ปฏิเสธ เพื่อป้องกันไม่ให้ใครถูกเขาหลอก ขายวิญญาณให้เขา รักตัวเองจนกลายเป็นเครื่องมือของเขา อย่าหวังเลยนะ เห็นอย่างนั้นเขาก็โกรธจัดใช้เวทมนต์ลงโทษเขา ติดตามชมตอนต่อไป